ครับสวัสดีครับ มาลุ้นกันครับ
ครับผมสวัสดีครับ
บูทขึ้นไม่ขึ้นครับ
ออกลุ้นกันต่อเลยนะครับ
ลุ้นกันต่อเลยฮะ
จากที่ทิ้งไว้ให้ค้างคาใจ เอฟ สิบ Enter จะมาหรือไม่มานะครับ
มาหรือไม่มานะฮะห้ากิก
แล้วก็ที่สำคัญมาแล้วถึง Windows หรือเปล่า
มาแล้วครับพี่น้องครับ
มันมาแล้วครับแต่จะทะลุหน้าต่างไปหรือเปล่านะครับ ลุ้นครับ
มาแล้วฮะคุณผู้ชมครับ
ลุ้นครับ มาแล้วครับ
นี่หมุนอย่างนี้เนา
ถึงแล้วนะครับ ผมแถมให้สองร้อยเมกะเฮิรตซ์ยังไงครับ
ะ
ที่อยากได้แค่ สี่จุดแปด
สี่จุดแปด นี่ห้ากิกนี่ได้นะฮะ
นะครับแต่นี่ห้านะครับ มาเช็ค ซี พี ยู C กันเลยครับ
ครับ ซี พี ยู ซี
หรือ ซี พี ยู Z ก็ได้นะครับ แต่ผมจะติดเรียกว่า C นะครับ
Z แล้วแต่
เนี่ยมาแล้วครับ
เชิญเลยฮะ มาชมกันเลยดีกว่า
ห้าจิก ห้าจิกะเฮิรตซ์นะครับ
ห้ากิก สุดยอดครับ
นะครับ ไฟเลี้ยงที่เราเซตไปเมื่อกี้เราเซตไป หนึ่งจุดห้า
หนึ่งจุดห้าอันนี้มันขึ้นโชว์หนึ่งจุดสี่
ใช่ไหมครับ หนึ่งจุดสี่แปดแปด เพราะว่าเราเลือก load line แค่ในระดับ High
อ๋อ ยังไม่ถึงขั้น Extreme นะครับ
นะครับ ก็คือยังไม่มากมาย เราเอาแบบกลางๆกลางๆนะครับ
ไม่ กลางๆนะฮะ
มาดู performance เอาอะไรดูก่อน
เอา
จะจะดูอะไรดีครับ เอาเบาๆหรือหนักๆก่อนเลย
เบาๆ
เอาเบาๆแล้วกัน
เอาซูเปอร์พายก่อนฮะ
เช็คสเกลสักนิดนะครับ
อ่า
ว่าจากเดิมเดิมๆครับผม
ให้เขา ยืดเส้นยืดสายสักนิดนึงอ่า
อบอุ่นร่างกายครับ อบอุ่นร่างกาย
warm up ก่อนนะครับ
นะครับ ห้าจิกที่หนึ่งล้าน ยังไม่คลิกครับ จำได้นะครับว่าตอนแรกเดิมๆเลยเท่าไหร่นะครับ แล้วพอ overclock ขึ้นไป step หนึ่งเท่าไหร่
ที่ผมจำได้
นะครับ
สี่สิบสาม ครั้งแรก แล้วก็มา สี่สิบเอ็ด
สี่สิบเอ็ด นั่นเวลาของ Cinebench นะครับ
โอ้นั่น Cinebench นะ
เอาผมดูโพยแล้วกันนะครับ
อ๋อ
ประมาณ ยี่สิบ กว่าๆนะครับ
ยี่สิบสาม ครั้ง เอ่อ
นะครับ
ครั้งแรก ยี่สิบ แบบ auto
ใช่ครับ
อย่าแปรผันได้จนทะลุ
ครับ
เอ่อ สี่จุดสอง แล้วก็มา
คราวนี้ ที่ ห้า จิก อา เดี๋ยวให้ดูด้วยครับ ว่ามัน ห้า ตลอดทั้ง แปด หัวนะครับ
ครับ แปดคอนะฮะ
ผ่านไป สิบหก สิบเจ็ด สิบเจ็ด วินาทีเท่านั้นเองนะครับ
สิบเจ็ดวิของเดิมเรา
ประมาณ ยี่สิบ นิดๆนะครับยี่สิบ
ยี่สิบ ห้ากิก สิบเจ็ด ก็
เร็วขึ้น สาม วินาทีกว่าๆโดยประมาณนะครับ
เยอะฮะ ผมว่าเยอะ ผมว่าเยอะ
ครับผม อันนั้นเอาแบบหนักๆนิดนึง
เอาหนักๆอันนี้เขาได้
Cinebench
warm เขาแล้วนะครับ ได้ warm เป็นที่เรียบร้อย ต่อไปนะฮะ
เปิด
นักชกของเรา
นะครับ Cinebench
มิสเตอร์ห้ากิก วิ่งเข้าไปกับ Cinebench เป็นไงบ้าง
ผ่านไม่ผ่านครับ
ในความรู้สึกผม ผมดู Windows โดยรวมแล้วเนี่ย ดูจาก SuperPi แล้วเนี่ย ผมว่าผ่าน
ลองดูครับว่าผ่านหรือเปล่าครับ step แรกที่ ห้า กิกะเฮิรตซ์นะครับ
ห้ากิก ครับ
มาแล้วครับมาอีกแล้วครับ
เดชคัมภีร์เทวดาครับคุณผู้ชม
ก็ต้อง
อ๋อ SuperPi นี่เขาเบาๆ
reset ตามระเบียบ ใช่ครับ
เขาเบา
ทำงานแค่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของ
ๆฮะ
ซี พี ยู นะครับ
ในกรณีนี้นะครับมีหลายคนเอาไปลองนะครับใน ที่ Intel เนี่ยก็ไปลองแล้วแต่อุปกรณ์บางส่วนอาจจะไม่ไม่เทพเท่าเรานะครับก็ไปไม่ไหว เราจะแก้ยังไงดีฮะลักษณะอย่างนี้
ประเมินดูก็อาจจะเป็นจากไฟเลี้ยงของ ซี พี ยู
ไฟเลี้ยง
นะครับหรือไม่ก็เมื่อกี้เราปรับ หนึ่งจุดห้า แต่เรายังไม่ได้ หนึ่งจุดห้า โวลต์
มัน
ใช่ไหมครับ
หย่อนไปสอง
ตรงนี้นะดูดูที่โชว์ในขณะนี้นะครับ
ฮะ
จะโชว์ไปประมาณจุดสอง จุดสาม จุดศูนย์สอง จุดศูนย์สามครับเพราะว่าจ่ายอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่เจ็ด ยังไม่ถึง หนึ่งจุดสี่แปดใช่ไหมครับ
อ๋อนี่คือคือตัวนี้คือจ่ายจริงใช่ไหมฮะ
ใช่ครับที่จ่ายจริงอยู่ขณะนี้แล้วก็มาลองเช็คตรงที่ load line
อ๋อ load line
เราลองเพิ่ม load line ขึ้นมาดู
load line จากเราเอาเราตั้งเป็น high นะครับ
นะครับ เรามาเพิ่มเป็น Ultra High ดู
ultra high นะครับ
นะครับสูงขึ้นอีกระดับหนึ่ง นะครับ
ดูว่าเขาไปไหวไหมครับนะครับคุณคุณผู้ชมนะครับ
ต้องเปลี่ยนแค่อย่างเดียวนะครับ
แล้วแรงดันไฟจะเพิ่มอีกหน่อยไหม ผมว่าเพิ่มเพิ่มอีกนิดนึงให้ให้ให้เขาเขาไปจริงๆเนี่ย
จะลองเพิ่มเลยครับ
สักสักห้านี่มัน สี่จุดเจ็ดหก ประมาณสี่จุดแปด
ครับ เดี๋ยวพี่ลองดูดีกว่าเราไปเปลี่ยนที่ load line นะครับจากเดิมที่เราใช้ High
เอาเป็น Ultra High
นะครับจ่ายที่ หนึ่งจุดสี่เจ็ด ใช่ไหมครับ
ครับ
แต่พอเราเปลี่ยนเป็น Ultra High นะครับ จาก หนึ่งจุดสี่เจ็ด ที่เราเซตไว้ หนึ่งจุดห้า มันจะบูตมาที่เท่าไหร่
ฮะ
หนึ่งจุดห้า จริงไหม ลองดูว่า load line ทำงานได้จริงหรือเปล่า
อ๋อ คือมันอยู่ที่เอ่อ
นะครับ
load line เขาจะคุมอีกทีหนึ่งเหมือนกันใช่ไหมฮะอ๋อ
ใช่ครับ ก็ลองดูนะครับ
ดูว่าไปไหวไม่ไหว
ใช่ครับ
บางทีคือแรงดันคือมัน เอ่อเราตั้งไว้หนึ่งจุดห้า
ก็คือ load line เหมือนเราเราเซตตรงกลางไว้ว่า หนึ่งจุดห้า ใช่ไหมครับ
ฮะ
load line เมื่อไหร่ที่ไฟกระเพื่อมขึ้นไปเกินมันก็ต้องลดลงมาให้อยู่ที่
ดึงลงมาอ่าถ้ามันต่ำไปมันก็จะ
หนึ่งจุดห้า เมื่อไหร่ที่ต่ำมันก็ต้องดึงขึ้นมาให้อยู่หนึ่งจุดห้า
ดึงขึ้นมา อ๋อคือมันจะกว้างขึ้นหมายถึงว่าเขาก็จะสามารถแปรผันแตะไปถึงเราตั้งไว้
อ่าครับ เป็นแรง ใช่ครับมันจะกว้างขึ้น
หนึ่งจุดห้า แต่ว่ามันมันทำจริงแค่
มันอาจจะขยับกระโดดขึ้นไปจนถึง หนึ่งจุดห้าสอง แต่มันก็จะพยายามดึงลงมาเพื่อให้อยู่ หนึ่งจุดห้า แล้วพอมัน
อืม
drop ต่ำกว่า หนึ่งจุดห้า ก็พยายามดึงขึ้นให้อยู่ที่ หนึ่งจุดห้าก็คือ
เพื่อให้มันไปไหว
ใช่ครับ calibrate
อืม
นะครับ เรามาเช็คดูนะครับจาก ซี พี ยู ซี เหมือนเดิม หนึ่งจุดห้า ครั้งแรกบูตมาใน Windows หนึ่งจุดสี่แปด เห็นไหมครับ
อันนี้ขึ้นมา หนึ่งจุดห้าเต็มครับพอเพิ่มเป็น
หนึ่งจุดห้าเต็ม
Ultra High
ครับผม
ทีแรกเป็น High เนี่ย
เป็น High
คือมันมันวิ่งไปไปแตะไม่ถึง หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดห้า ดีมันขึ้นมาแค่
ใช่ครับ
หนึ่งจุดแปด มันก็เลยไปไม่ไหว
หนึ่งจุดสี่แปด
อ่า หนึ่งจุดสี่แปด
นะครับ
เพราะมันเมื่อกี้นี้มัน run SuperPi มัน run ได้ แต่พอเป็น
ใช่ครับ
Cinebench ปุ๊บเหมือนกับมันขาดไฟอยู่หน่อยๆ
อาจจะเป็น
มันไม่พอ
อาจจะเป็นเพราะจุดนี้ที่เราประเมินไว้นะครับ
ใช่ อ่าอันนี้คือเป็นวิธีการเดาของเอ่อของคุณซอนนะครับ ซึ่งเขา overclock มามากนะครับ เป็นเกิดจากประสบการณ์นะฮะ
คราวนี้ก็ก็มาโหลดกันที่หนักๆเลยแล้วกันนะครับ SuperPi
ครับ Cinebench ครับ
ก็ข้ามไป กลับมา
เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้ซูเปอร์พายผ่านแล้วมาดู Cinebench ว่าไปไหวไม่ไหวนะครับ
นี่นะครับ ห้าจิกทั้งแปดหัวนะครับ Cinebench จะผ่านหรือไม่
วิ่งแปดหัวนะครับ
เริ่มแล้วนะครับเห็นไหมครับแค่เราเปลี่ยน load line เท่านั้นเองนะครับ
load line คือมันแปรผันเนี่ยมันแปรผันไม่ถึงเพราะว่าเราแค่ high ถูกต้องไหมฮะ
ใช่ครับ ครับ ก็คือทำให้ไฟเพิ่มขึ้นมาจากเดิมเมื่อกี้แค่ประมาณยี่สิบมิลลิโวลต์
อ่าฮะมันก็ไปถึงแล้ว
แต่ทำได้แล้วเห็นไหมครับไม่จำเป็นต้องเพิ่มทีละหนึ่งร้อยมิลลิโวลต์สองร้อยมิลลิโวลต์จาก
เอออ๋อ เยอะมาก
หนึ่งจุดห้า เป็น หนึ่งจุดหก ซึ่งไม่จำเป็นใช่ไหมครับ
ไม่ควรไม่คือไม่ไม่ไม่ต้องทำขนาดนั้นคือค่อยๆแตะมาค่อยๆอ๋อ
ใช่ครับ ค่อยๆแตะทีละนิดทีละนิดนะครับ
อันนี้ดูลื่นดูแบบว่า
ผ่านแล้วใช่ไหมครับ
สบายฉิวๆเลยนะฮะแบบว่า
เรามาสรุปผลคะแนนกันนะครับ
สรุปนะครับ
สรุปแล้วผีแดงได้เท่าไหร่ที่เมื่อคืนครับ
<laughs> อันนี้ฟุตบอลนี่ควรจะดูเป็นกีฬานะครับ
โอเคครับเอาเอาเอาตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ
ครับผม อ่า
สรุปนะครับการ render ใช้ใช้คะแนนได้คะแนนมานะครับที่ สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยหกสิบสอง
สองหมื่นเจ็ดนะครับ
สองหมื่นเจ็ดพัน เดี๋ยวผมย้อนกลับมาดูโพยนะครับ
ครับ
โพยของเราที่ สี่จุดห้า เราได้ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยหก นะครับหรือถ้าใครไม่เชื่อย้อนกลับไปเทปก่อนหน้า
ก่อนหน้านี้นะครับ
ใช่ไหมครับเสร็จแล้วระยะเวลาที่ใช้นะครับ ครั้งนี้ใช้ไปสามสิบสองวิ
โอ้
นะครับสามสิบสองวินาทีประหยัดไปอีกสามวินาทีจากความเร็ว สี่จุดห้า นะครับ
จากเดิมเริ่มแรกนี่เขาคะแนน
ถ้าเริ่มแรกเลยที่เดิน auto นะครับใช้ไป
auto ฮะ auto ที่เราครั้งแรกเลยเนี่ย
สี่สิบสามวินาที
สี่สิบสามวิตอนนี้เหลือเท่าไหร่นะ
สามสิบสองครับ
โอ้ห่างกันสิบวินาทีครับคุณผู้ชม
ครับประมาณสิบวินาที
โอ้โห เร็วมากเร็วมากเร็วมาก
เร็วมากเลยนะครับ
ครับ ทีนี้
อยากจะดูอะไรต่อ step ไหนอีกครับ
ผมอยากจะ ถ้าถ้าตอนนี้เราเรายังปิดใน
ครับ
BIOS ไม่หมดใช่ไหม
ตอนนี้ก็คือปิดในส่วนของไม่หมดไม่หมดครับยังไม่หมดเราปิดแค่เฉพาะในส่วนของโหมดประหยัดพลังงาน
ยังไม่หมด เราจะไปแบบว่าเอาให้มัน มันเยอะกว่านี้
เอาให้สุด
ขอ อีก
เอาให้มิดเหมือนเดิม
เอาให้มิดต้องเอาให้สุดนะฮะต้องต้องไปให้สุดนะฮะหนทางพันลี้เริ่มจากเก้าเก้าเดียวนี่เรามาครึ่งทางกันแล้วครับ ขอ ห้าจุดหนึ่ง หรือห้าจุดสอง
ห้าจุดหนึ่ง
ห้าจุดหนึ่งก่อนดีกว่า
ก็ เอาเป็นอย่างนี้งั้น ห้าจุดหนึ่ง นะครับ
อ่า ห้าจุดหนึ่ง ดีกว่า
เรามาทดลองจากซอฟต์แวร์เพราะเรามีซอฟต์แวร์ใช่ไหมครับ
อ่า คือถ้าซอฟต์แวร์ไปได้ก็เราก็สามารถจะไปขยี้เป็น ห้าจุดสอง
ใช่ครับ
อ่า
เราลองดูนะครับ
ถ้าไม่ผ่าน <laughs> เราก็ต้องไปทำทางอื่นด้วย
ต้องไปหา วิธีอื่นนะครับหนทาง
หาคัมภีร์ใหม่มานะฮะ
นั่นแหละครับ
มาแก้ไขเดชคัมภีร์เทวดาฟ้ากัน
ก็ปรับตัวคูณเอาง่ายๆก่อนแล้วครับ
อ่า ตัวคูณนะฮะ
ห้าจุดหนึ่ง ครับ ยี่สิบห้าจุดห้า
อ่า
จะขอไฟอีกสักนิดไหมครับ
ผมว่าเติมอีกหน่อยดีกว่า
เผื่อๆเอาไว้
เผื่อๆไว้เอาสักสองสามคลิก
นะครับ สองสามคลิกนะครับ หนึ่งจุดห้าสอง ที่เราเซตไว้ในซอฟต์แวร์นะแต่แต่จ่ายจริงไม่รู้เท่าไหร่นะครับ
อ่าน่าจะพอผมว่า เพราะว่าคือในมุมมองผมเนี่ยมัน มัน เราเปลี่ยนเป็น Ultra High ใช่ไหม
ครับผมนะครับ หนึ่งจุดห้าสองห้า ก็มา หนึ่งจุดห้าสองสี่
ครับ
ความเร็ว ซี พี ยู ก็ขยับมาแล้วนะครับที่ ห้าพันหนึ่งร้อย เมกะเฮิรตซ์ก็คือ ห้าจุดหนึ่ง
ครับ
นะครับ
ห้าจุดหนึ่ง นะฮะ
ห้าจุดหนึ่ง นะครับมาต่อกันเลยนะครับ
เอา Cinebench เลยฮะ
เดี๋ยวขอจดจดสักนิดนะครับที่ห้ากิกะเฮิรตซ์นะครับ
ห้ากิกนะครับ
ห้าจิกได้ที่สองเจ็ดสี่หกสอง
คะแนน ครับ
กับเวลา สามสิบสอง วินาที
เอาละ
นะครับ คราวนี้ที่ ห้าจุดหนึ่ง มาลุ้นกันต่อ นะครับผม จะผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ
ปึ๊บ ขยับ ไม่ผ่านนะครับ
มาอีกแล้วครับ คราวนี้เปลี่ยนเปลี่ยนหัวข้อนะครับหนึ่งสองสี่จากเดิมหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ
เด เดชคัมภีร์เทวดานะครับซอฟต์แวร์ไม่ผ่าน นี่เอาขึ้นมาแค่อีกหนึ่งนะทีนี้เราจะแก้ไขยังไงดี
แค่ มันไม่ไม่แค่อีกหนึ่งนี่พี่มันตั้งหนึ่งร้อยเมกะเฮิรตซ์นะครับ
อ่า อ่าหนึ่งร้อยเมกะเฮิรตซ์
ซึ่งถือว่าค่อนข้างเยอะ
พูดถึงถ้าถ้าเป็นราคาราคาที่เราซื้อเนี่ยต่างกันร้อยก็
หนึ่งร้อยเมกะเฮิรตซ์ไม่แน่อาจจะจ่ายเพิ่มอีกหลายร้อยบาท
อ่าใช่ฮะ
นะครับ
แต่นี่เราไม่ต้องเอ่อ เนี่ยก็ลองดูฮะ ไปได้ถึงไหน
สำหรับอาการอย่างนี้เป็นเรื่องปกตินะครับไม่ต้องตกใจนะครับ
ของ นัก overclock นะครับ
ครับผม
คือของ เสียหาย เป็นเรื่องปกติ <laughs> เป็นเรื่องธรรมดานะ
มันอาจจะไม่ได้เสียหายหรอกครับพี่แต่คือ อาการสะดุดอาการค้าง
อ่าฮะ
จุดเริ่มต้นมันต้องมีบ้างอยู่แล้วครับเพราะว่าเส้นทางทุกเส้นทางไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ
อุปสรรคโอ้โหหน้าตาคุณไม่น่าพูดคำนี้ครับ
ทำไมครับ มันโรแมนต์เกินไปใช่ไหมครับ
คำคำว่ากุหลาบกับใบหน้าคุณเนี่ยบอกตรงเลยว่ามันไม่ มันเข้ากันได้ยากมากครับคุณซอนครับ เอาละฮะ
พี่อยากได้ ห้าจุดหนึ่ง เราลองจากใน BIOS ดูแล้วกัน
อ่าไบออดห้าจุดหนึ่ง
นะครับลองดูลองลองเค้นกันดูสักนิดนะครับห้าจุดหนึ่ง
ครับ
ในการ ขอเปลี่ยนเปลี่ยนจากยกตัวคูณเราเล่นแต่ยกตัวคูณยกตัวคูณ
ครับ
เราลองมาเปลี่ยน bus speed นะครับหรือ reference clock ดูบ้าง
อ๋อคือมันมีหลากหลายช่องทางนะครับที่จะทำให้ความเร็วมันไปได้
ใช่ไหมครับ ใช่ครับ ครับ
เพิ่มแรงดันตอนนี้เรารู้สึกว่าเราใช้ไฟเยอะเยอะมากแล้วแต่ทีนี้
ถือว่าถือว่าค่อนข้างเยอะนิดนึงแต่ก็ยังไม่ไม่ถึงจุดอันตรายเท่าไหร่นะครับยืนประมาณ
อ่า ครับเพราะว่าเรามีการระบายความร้อนที่ดี
หนึ่งจุดห้า ใช่ครับแต่ถ้าเกิดใครที่เล่นแบบ sink เดิมสต็อกเดิมๆไม่แนะนำเท่าไหร่นะที่ความเร็วระดับนี้
ฮะ ครับ
นะครับ
พูดภาษาชาวบ้านแบบวัยรุ่นก็อย่าทะลึ่งครับ <laughs> อย่าทะลึ่งเอาให้พร้อมก่อน
นะครับ
ครับลองมาตั้งค่า ตรง ตรง bus speed นะครับ
bus speed นะครับเราเราก็ลองเช็คดูจาก target ที่เดิมจำได้ไหมพอเราเคาะอะไรนะครับก็
ครับ
สองร้อยหนึ่ง สองร้อยสอง นะครับสองร้อยสามสองร้อยสี่
เรา สองร้อยสี่อ่า
ก็ได้ ห้าจุดหนึ่ง
เรา เอฟ สิบ เลยครับว่าผ่านไม่ผ่าน
ไม่เพิ่มไฟสักนิดเหรอพี่
ต้องต้องดันควรควรจะดันอีกหน่อยนึง
ก็เพราะว่าความเร็ว ซี พี ยู ก็สูงขึ้นด้วย
อ๋อ
ถูกไหมล่ะครับ
โอ้ใช่เมื่อกี้มันไม่ผ่านเนาะ
ใช่ครับเมื่อกี้มันไม่ผ่าน
อ๋อควรจะเพิ่มเพิ่มสักหน่อยนึง
เพิ่มสักเป็น หนึ่งจุดห้าสาม เพราะว่า หนึ่งจุดห้าสอง ที่เราลองไม่ได้
ไม่ได้ใช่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 
ใช่ไหมครับ หนึ่งจุดห้าสาม
อ๋อ อันนี้แบบประหยัดนะครับแล้วก็เติมเอ่อ
ทีละนิดทีละนิด
bus speed
นะครับเติม bus speed
ครับ เอฟ สิบดูครับถ้าบูตผ่าน
เอฟ สิบ
ลองลุ้นกันครับว่าถ้าบูตขึ้นนี่ก็ไปได้ครับถ้าไปไม่ได้ก็
ใช่ครับ อาจจะต้องลองเค้นดูต้องหาจุดว่าเป็นจุดที่ใดนะครับอาจจะเพิ่มไฟ
อันนี้น่าจะได้ครับ ครับ
V-core ขึ้นไปทีละนิดทีละนิดทีละนิดแต่บางทีถ้าเกิดมันเพิ่มจนมาก เพิ่มมากแล้วแต่มันก็ยังไม่ไปก็พยายามอย่าฝืนเพราะบางทีเหมือนมันอาจจะถึง limit ของเขาจริงๆเขาแบบไปได้แค่นี้ แล้วพอเราฝืนไปอาจจะทำให้แบบ
บาง บางคนก็ชอบดันทุลังนะฮะ
ใช่ครับดันทุรังจนมันเสียหายได้
เหมือนเหมือนผมเนี่ยฮะคือมันต้องพังกันไปข้าง ดูท่าทางว่าจะไปได้นะฮะไปได้ แต่จะ render
ใช่ครับ
Cinebench ไหวไม่ไหวเนี่ยผมว่า
ต้องลุ้นอย่างเดียวแล้วครับ
ลุ้นนะฮะลุ้น
ลุ้นครับ ขึ้นมา
ตอนนี้
นะครับ
แรงดันไฟ
หนึ่งจุดห้าสองสี่
หนึ่งจุดห้าสองสี่ ครับคุณผู้ชม ซี พี ยู
ที่ ห้าพันหนึ่งร้อย เมกะเฮิรตซ์โดยประมาณนะครับ
ห้าพันหนึ่งร้อย เมกะเฮิรตซ์โดยประมาณแต่ เราจะยังไม่คลิก Cinebench ครับคุณผู้ชม วันนี้จะเอาเลยไหม
เอาไว้ติดตามชมดีกว่าลองดูกันนะครับ
หรือว่า เอาไว้ครั้งหน้าว่า ผ่านไม่ผ่านดีกว่านะครับคุณผู้ชมวันนี้ไปก่อนครับเจอกันครั้งหน้าครับสวัสดีครับ
ผ่าน นะครับ